ครับ ต้นจาก Premium Robotics นะครับ วันนี้จะมานำเสนอตัวต้นแบบ ตู้ฆ่าเชื้อหน้ากากอนามัยและอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในชีวิตประจำวันเราครับ นอกจากหน้ากากอนามัยเราก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ที่อาจจะติดเชื้อมาได้นะครับ คราวนี้ process แรกนะครับ ตัวเครื่องก็จะบอกว่าให้เราสอดถาดเข้าไปนะครับ เราก็จะทำการสอดถาดเข้าไป ปุ๊บให้ปิดประตูนะครับ ปิดประตู แล้วพร้อมกดปุ่มนะครับ ตัวนี้จะมี 3 ระบบนะครับ ตัวแรกก็คือฆ่าเชื้อด้วย UV นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือใช้ตัวฮีเตอร์นะครับ กับแผ่นความร้อนทำความร้อนที่หน้ากากอนามัยนะครับ จากนั้น process สุดท้ายก็คือโอโซนนะครับ นี่นะครับ UV sterilize ก็คือฉาย UV ลงไปนะครับ จะเป็นระบบปิดนะครับ เพราะว่า จะมีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อได้ดีกว่า นี่นะครับ แล้วก็ต่อด้วย heat นะครับ ทำความร้อนนะครับ จากนั้นก็เปิดด้วยโอโซนนะครับ OT ก็คือโอโซน พอโอโซนเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะทำการ release โอโซนนะครับ จะมีพัดลมด้านหลัง สำหรับ ปล่อยโอโซนออกไปนะครับ อันนี้อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ ตัวเวลาทั้งหมดเนี่ยนะครับ อันนี้จะขึ้น complete นะครับ ก็คือแปลว่าเรา sterilize เสร็จแล้ว ตัว process ทั้งหมดนะครับ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเวลานะครับ เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ทำการทดสอบว่าฆ่าเชื้อได้ปริมาณเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่ในแต่ละกระบวนการนะครับ เราก็ทำมาเพื่อสาธิต demo ให้ดูก่อนนะครับ ตัว UV นะครับ เราเป็นระบบปิด ทั้ง UV และโอโซนจะเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง UV เนี่ยก็ควรจะเป็นระบบปิด แล้วก็ตัวโอโซนเองเนี่ยมันสลายตัวได้เร็วนะครับ แต่ควรจะอยู่ในขณะฆ่าเชื้อก็ควรอยู่ในระบบปิด แล้วก็ค่อยๆ release ออกไปนะครับ มันก็จะสลายตัวแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อ ผู้ใช้นะครับ โอเค